ตอนนี้จะเย็นแหละเอก ดีป่ะเอ๊ะ คืนนี้เย็นสบายแล้วไม่ต้องรีบตัด
หากล้องมาตั้งหน่อยได้ไหม
เอาเลยตั้งยังไงก็ตั้งไปเลย
จะให้มันนิ่ง โอเคมีที่ตั้งแล้วล่ะ หันหน้าขึ้นเลย
บอกพ่อมึงเนี่ยเสียเงินเนี่ยต้องล้างแอร์ บอกพ่อมึงด้วยจ่ายมา
โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวคนได้ยิน
ถ้าเป่าแล้วไม่หายตาต้องซื้อใหม่
ค่ะ
เพราะ
เอาใช้ก่อน
ผมเอาตัวนิกมาฉีดมันไม่รู้จะแก้ได้ปะ
ไม่แก้เดี๋ยวถ้ามันไม่นั่นก็
แต่
ผม
ซื้อ
มันล่มดีนะ
ถอดไปซื้อ
ค่ะ
ผมซูมเข้าไปข้างใน ดูสิว่ามีฝุ่นเกาะเต็มเลย
เออ
โอ้ยเต็มหน้าจอไปหมดละ
ฝุ่นเยอะปะล่ะ
ฝุ่นเยอะเลย
เห็นปะล่ะบอกแล้ว
ต้องมองมุมหน้าต่างมันถึงจะล่ม ถ่ายกล้องเนี่ย มองมุมอย่างเงี้ยมันจะล่ม ถ้ามองมุมข้างบนแสงมันจะจ้าออกมา มันพังหมดแล้วมั้ง
ครับบอก จะดีขึ้น
เห็นตรงนี้มันหลุดเนี่ย เห็นตรงนี้มันหลุดเนี่ยเห็นไหม มีรอยหลุด มันจะพัง
สูงไม่พอ
ไม่พังหรอกอ่ะไม่พังก็เสียเงินซื้อใหม่เถอะนะมึง
สูงไม่พอ
เหรอ โต๊ะไอ้นี่มันสูงพอไหมเนี่ยอันนี้พอไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมาสุด ตั้งก่อนตั้งแป๊บ หนึ่งแป๊บหนึ่ง แล้วก็ผมก็จะปิดเกลื่อน ตั้งสูงเว้ยตั้งสูง ตั้งให้มันสูง โอเคต้องหาสูงกว่านี้
ต้องเอาโต๊ะอะไรต่ออีกป่ะ
มันไม่สามารถตั้งได้ เนี่ยกล้องมาตั้งไม่ได้ จริงๆไม่สามารถเอากล้องมาตั้ง อเมริกาอย่างนี้ไม่ได้ครับ กล้องตั้งไม่ได้
เป็นน้ำจิ้มอยู่
เฮ้ยแอร์ โอ้
โอ้ดูฝุ่น
กว่าน้องเลยเดี๋ยวผมจะส่งให้ไปเดี๋ยววู้ ส่งเขมงเลย
เอ๊ะเป็นไง ถึงว่าจามอยู่เรื่อยเลยใช่ไหม
จามอยู่เรื่อยตอนเปิดแอร์
อืม
หมุนเขมงเลย
ก็จะ
แต่แอร์ก็ยังเปิดได้นะ
เอ้ย
เท้าออกไม่ได้เอาแบตเตอรี่หมด เวรกรรม เวรกรรม เวรกรรมเริ่มเวรกรรม แบตเตอรี่หมด
เอ๊ะดูไม่ได้เลยว่ะ
ดาเมียมเลย
เออว่ะ
นี่มันพรีเมียมชัดๆอายเข้าตา
โอ้
โอ้ จอมืด แบต32กันเหลือ20เอ้ยทางไง เอ็ดเอาเท้าออกไม่ได้แล้วเอ็ดจะถ่ายวิดีโอปกติได้ไง
เอ๊ะ ผ้าหล่นเดี๋ยวโดนลุงเขาเดี๋ยวเขาไม่ล้างให้เนี่ย
ก็เอ็ดขยับไปมา
เอออย่าขยับมาก อย่าให้หล่นไปโดนลุงเขาละเห็นไหม
อ่ะ เออ
อ๋อ
เอ็ดเท้าโผล่เนี่ยและขา เข้าตา นี่มันเป็นตอนที่2การล้างแอร์
ไหนบอกเฟิร์นดิโอ้โหดูไม่ได้เลยว่ะไอ้เฟิร์น
ดูไม่ได้ และเอ็ดชอบกระจับตลอดเลยนะตาไม่ล้างอ่ะ แม่งเอ้ย ทำอะไรอ่ะ กาม แบตมันหมดแล้ว โอ้ ดูไม่ได้เลยฝุ่น เลื่อนเลื่อนเลื่อน เอาผ้ามาทับก็ได้นะป้าตา จะได้ให้มันนานๆไปเลย